ครองใจคอลูกหนังทั่วโลกมายาวนานถึง 43 ปีเต็มเลยทีเดียวสำหรับกัปตันซึบาสะมังงะญี่ปุ่นชื่อดังเกี่ยวกับฟุตบอล เพราะล่าสุดโยอิจิ ทาคาฮาชิผู้วาดมังงะในตำนานออกมาประกาศรีไทร์จากวงการการ์ตูนในวัย 64 ปี โดยเหตุผลที่ว่าวาดภาพได้ช้าลง และสายตาก็ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนแล้ว เลยขอปิดเวอร์ชั่นหนังสือการ์ตูนโดยการทิ้งท้ายเนื้อหาด้วยรอบรองชนะเลิศโอลิมปิกระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นกับสเปน และถึงจะประกาศแขวนสตั๊ดอำลาแผงไปแล้ว แต่อาจารย์ก็ไม่ได้อยากให้แฟนๆทั่วโลกเศร้า เลยย้ำให้มั่นใจว่าการ์ตูนเรื่องนี้ยังไม่อวสานแค่เลิกตีพิมพ์ในรูปแบบมังงะเฉยๆแล้วจะค่อยๆอัปโหลดเนื้อเรื่องต่อในเว็บไซต์กัปตันซึบาสะเวิลด์ของอาจารย์เอง โดยจะออกเป็นรายสัปดาห์ เป็นเวอร์ชันภาพสเก็ตดินสอเรียบๆ ไม่มีการใช้หมึกวาดตัดเส้น หรือทำ background อย่างที่คุ้นชินกันในฉบับเล่มมังงะ คือจะปล่อยให้ชมบทสรุปของซึบาสะไปจนถึงศึกโอลิมปิก แล้วต่อด้วยศึก UCL หรือ UEFA Champions League ในชื่อภาค Next Dream ส่วนจะได้เห็นซึบาสะไปเล่นฟุตบอลโลกชุดใหญ่ไหม อันนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไป เพราะอาจารย์ทาคาฮาชิมีแนวคิดจะวางโครงสคริปต์ต้นฉบับสำหรับภาคสุดท้ายในบอลโลกไว้คร่าวๆแล้วเผื่อมีนักวาดมังงะ หรือมีคนใช้เทคโนโลยี AI มาสานต่อความฝันให้สำเร็จ ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของสุดยอดการ์ตูนในตำนานเรื่องนี้ อาจารย์โยอิจิ ทาคาฮาชิ จุดประกายแรงบันดาลใจครั้งใหญ่ มาจากการได้ดูบอลโลกในปี 1978 ที่ประเทศอาร์เจนตินา เลยลุกขึ้นมาปั้นเรื่องราวการต่อสู้เพื่อชัยชนะในสนามของเด็กๆ ผ่านตัวละครเอกอย่าง ไอ้หนูสิงห์นักเตะวัยประถมโอโซระซึบาซาแถมยังมีแฟนๆเข้ามาร่วมลุ้นมากขึ้น จนผลักให้กัปตันซึบาสะกลายเป็นการ์ตูนฟุตบอลยอดฮิตติดอันดับขายดีของญี่ปุ่น ถูกตีพิมพ์ในนิตยสาร Shukan Shonen Jump ทุกสัปดาห์ โดยในปี 2524 ทำยอดขายได้มากกว่า 90 ล้านเล่ม แถมยังถูกหยิบไปดัดแปลงเป็นอนิเมะแต่กลายไปเป็นเกมในอีกกว่า 50 ประเทศ บุกทะลวงถึงใจแฟนบอลรวมถึงประเทศไทย ที่ยกให้กัปตันซึบาสะเป็นมังงะฟุตบอลเรื่องแรกที่ได้รับความนิยมสูงสุดที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ ราชาลูกหนังระดับโลกอีกหลายคนก็มีการ์ตูนเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจ ทั้งลิโอเนล เมสซี่ เฟร์นานโด ตอร์เรส อันเดรส อิเนียสต้า เมซุต โอซิล ซีเนอดีน ซีดาน อเลสซานโดร เดล ปิเอโร รวมถึงนักฟุตบอลกองหน้าของไทยอย่างธีรศิลป์ แดงดา ที่เคยออกมาเปิดใจว่าชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากตั้งแต่เด็กๆ จนถึงขั้นจำประโยคของโรแบร์โต้ ฮอนโก หนึ่งในตัวละครของการ์ตูนได้ขึ้นใจ ประโยคที่พูดว่าเราต้องเป็นเพื่อนกับลูกฟุตบอลก่อน และคำเด็ดๆนี้เองที่ทำให้เขาหันมาเป็นเพื่อนกับฟุตบอลอย่างเอาจริงเอาจัง จนประสบความสำเร็จกลายเป็นตำนานอีกหนึ่งบทของทีมชาติไทยทุกวันนี้